มาดูเรื่องราวดีๆกันบ้างดีกว่า เดี๋ยวเราจะพาไปดูโฉมหน้าฮีโร่อีกหนึ่งคนจากเหตุการณ์ที่ไปช่วยเหลือเด็กนักเรียนที่ถูกไฟฟ้าช็อตระหว่างที่โอ้โหมีน้ำท่วมในพื้นที่นี่แหละฮะ
ค่ะ
เมื่อช่วงเย็นวันนี้อันนี้เป็นภาพเหตุการณ์ก่อนอันนี้นี่หน้าตาของฮีโร่นะครับนี่คนที่เข้ามาช่วยเหลือน้องผู้หญิงนะครับ
อันนี้คือไม่ใช่น้องบาสกับน้องบอสใช่ไหมคะเป็นอีกคนนึงนะ
ไม่ใช่ คือน้องบาสกับน้องบอสเนี่ยเราโอเคเรารู้จักกันไปแล้ว
เราได้นำเสนอไปเมื่อวานนี้แล้วเนาะอันนี้อีกคนนึง
ใช่ นี่คือที่วงกลมสีเหลืองๆไว้นี่แหละฮะ
อ๋อ
อาจจะเห็นหน้าตาเห็นหน้าค่าตาไม่ชัด แต่เดี๋ยวเราจะได้เห็นกันละคือเมื่อช่วงเย็นวานนี้ที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีเนี่ย
ค่ะ
อีกหนึ่งฮีโร่นี่ครับ เป็นสุภาพสตรีครับเป็นสาวหล่อฮะ
อ๋อ
ชื่อว่าคุณสุภารัตน์ภูเหมือนบุตรอายุ 28 ปีเขาเดินทางมาเยี่ยมน้องผู้หญิงครับชั้นม.3 ชื่อว่าน้องจิดาภา ที่ถูกไฟฟ้าช็อตเมื่อช่วงเย็นวันที่ 16 กันยายนที่ผ่านมานะฮะ ก็นี่แหละครับผมก็เดินทางมาถึงพอเดินทางมาถึงปั๊บนี่แหละฮะคุณยายของน้องครับก็เข้ามาสวมกอดฮีโร่ของเขาเลยเนี่ยแหละฮะ
ขอบคุณลูกมากขอบคุณจากใจจริงถ้าไม่มีหนู
นี่ฮะดูฮะ มันดีใจอะคุณ
น้องก็จะไม่ได้นั่งอยู่แบบนี้
คือ เวลาที่แบบ
คุณยายขอบคุณน้ำใจอันงดงามทั้งที่หนูเจ็บ
เห็นแบบนี้นะว่าคนที่ช่วยกันเนี่ยเป็นแบบเด็กๆด้วยกันนะ
หนูช่วยเต็ม
ครับ
ก็
ที่
ถ้าเกิดว่าไม่มีฮีโร่ไม่มี
ยายก็ลุยน้ำมาช่วยโดยที่ว่าไม่ใช่ว่า
จะเป็นน้องบาสน้องบอสหรือว่าสาวหล่อคนนี้ก็อาจจะต้องเป็นอันตรายมากกว่านี้ก็เป็น
เป็นหลาน
ใช่โอ้โหนี่ฮะคุณยายชื่อว่าคุณสมทวินครับ
ได้ค่ะ
เมืองณศรี ยายของน้องจิดาภาเนี่ยที่กำลังเฝ้าดูอาการอยู่ก็อย่างที่บอกไปพอเข้ามาปั๊บก็เข้าไปสวมกอดพร้อมกับกล่าวขอขอบคุณ ฮีโร่สาวคนนี้นะครับที่มาช่วยเหลือนะฮะโอ้โหก็บอกว่าซาบซึ้งใจจริงๆคือขณะเกิดเหตุเนี่ยคุณยายก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วยคุณยายเล่าให้ฟังว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนขับรถจะมารับหลานสาวกลับบ้านแล้วก็จอดรอหลานสาวอยู่อีกฟากฝั่งของถนนแล้วอยู่ๆก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้น หลานของตัวเองเนี่ย ล้มลงหมดสติตัวเองก็ทำอะไรไม่ถูกครับประกอบกับช่วงเวลานั้นครับคุณสุภารัตน์ได้เข้ามาช่วยเหลือเป็นคนแรก ตัวเองก็เลยตะโกนบอกให้คนที่เขาอยู่แถวๆนั้นเนี่ยถ่ายคลิปเอาไว้ให้หน่อย นะฮะเดี๋ยวจะเอาไปให้ลูกสาวเนี่ยไปโพสต์ตามหานะฮะโอ้โหหลังจากที่ ช่วยเหลือเสร็จ
ค่ะ
คุณสุภารัตน์ก็เดินหายออกไปเลย
เอ้า
แล้วคุณยายก็เลยบอกให้ลูกของตัวเองที่เป็นแม่ของน้องเนี่ยน้องม.3 เนี่ยแหละฮะโพสต์ลงโลกโซเชียลเพราะว่าอยาก จะเจอตัวอยากจะมาขอขอบคุณ
อืม
เดี๋ยวไปฟังเสียงคุณยายกันหน่อยแล้วกันนะฮะ
ขอบคุณลูกมากขอบคุณจากใจจริงถ้าไม่มีหนู น้องก็จะไม่ได้นั่งอยู่แบบนี้
ไม่เป็นไรค่ะ
คุณยายขอบคุณน้ำใจอันงดงามทั้งที่หนูเจ็บหนูช่วยเต็มที่ยายก็ลุยน้ำมาช่วยโดยที่ว่าไม่ใช่ว่าเป็นหลานยาย
ค่ะ
ค่ะแล้วขอบคุณน้ำใจอันงดงามขอบคุณลูก
ค่ะค่ะ
ขอบคุณมากนะคะลูก
ค่ะ
ด้านคุณสุภารัตน์นะครับฮีโร่สาวหล่อก็บอกว่าตอนนั้นเนี่ยก็คือขับรถมากับแฟนแหละจะไปรับรีเทนเนอร์ที่คลินิกทำฟันแล้วก็เห็นเหตุการณ์แฟนก็เลยสะกิดบอกตัวเองว่าให้ลงจากรถไปลากตัวน้องออกมาหน่อยก่อนที่จะช่วยปั๊มหัวใจเป็นคนแรกจนกระทั่งน้องบอสฮะฮีโร่รุ่นพี่ม.5 เนี่ยจะเข้ามาช่วยปั๊มหัวใจต่อนะครับจนกระทั่งน้องจิดาภาเนี่ยฟื้นขึ้นมาตอนแรกที่จับมือน้องเนี่ยสภาพน้องตอนนั้นเนี่ย เขาบอกว่าลิ้นจุกปากแล้วคุณหน่อยแน่
โอ
แล้วก็ไม่รู้ด้วยนะว่าน้องเนี่ยโดนไฟดูดไม่รู้ว่าน้องเป็นอะไรแต่ตัวเองก็ตัดสินใจกระโดดลงจากรถมาช่วยน้องโดยที่น้องเนี่ยไม่รู้ว่าน้องโดนไฟช็อตนึกว่าเป็นลมไป
้ อืม ค่ะ
ก่อนนี้ก็ดีใจนะครับที่น้องเนี่ยสามารถกลับมามีชีวิตใช้ชีวิตได้ตามปกติแล้ววันนี้ที่มาเนี่ยก็เพราะว่าอยากจะมาสอบถามอาการของน้องแล้วก็ได้รับคำเชิญจากญาติก็เลยอยากจะมา ให้กำลังใจน้องด้วยเดี๋ยวไปฟังเสียงของคุณสุภารัตน์กันหน่อยนะครับ
ค่ะ
ก็เห็นเหตุการณ์แล้วก็แฟนบอกว่าให้ลงจากรถพอดีว่าขับรถไปตรงนั้นพอดีแล้วเห็นเหตุการณ์หนูก็ลงรถไปลากน้องจากที่เกิดเหตุออกมาปั๊มหัวใจเป็นคนแรกเพราะว่าไม่มีใครช่วยเลย แล้วก็จะมีน้องเสื้อสีขาวเป็นน้องบอสอะค่ะมาช่วยเปลี่ยนจากหนูเป็นคนปั๊มแล้วก็ให้น้องปั๊มแทนค่ะเพราะว่าหนูเจ็บมือ เพราะแต่สภาพตอนนั้นคือน้อง สภาพลิ้นจุกปากไปแล้วอะค่ะ
เรารู้ไหมตอนที่เราไปช่วยเนี่ยว่าน้องโดนไฟช็อต
ไม่รู้ค่ะ หนูก็กระโดดรถลงไปเลย หนูไม่คิดเลยว่าน้องเป็นไฟช็อต เพราะว่าหนูคิดว่าน้องเป็นลมตอนนั้น
อืม
หนูก็ลากน้องจากที่เกิดเหตุออกมาตรงปั๊มหัวใจตรงนั้นเลยค่ะ
แล้วพอวันนี้เห็นน้องสบายดีแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ก็โอเคค่ะ ดีใจค่ะที่ได้ช่วยน้องได้กลับมาวันนี้ค่ะ
น่าชื่นใจนะ
อันนี้คือคลิปนะคะเหตุการณ์ที่อีกเหตุการณ์หนึ่งแล้วน้องบอสนะคะคนนี้คือน้องบอสที่เป็นฮีโร่ที่ไปช่วย
อีกเหตุการณ์หนึ่ง อันนี้น้องบาสน้องบาสอันนี้น้องบาสอันนี้น้องบาสนี่เป็นอีกเหตุการณ์หนึ่ง
อ๋ออันน้องบาสคน น้องบอสคือเมื่อสักครู่ใช่ไหมอันนี้คือเหตุการณ์น้องบาส
อันนี้เป็นน้องบาส น้องบอสเมื่อสักครู่อันนี้บาสแม่ชื่อบอไม้ไม้เหมือนกัน
อันนี้คือเข้ามาโดยการใช้ร่มในการลากร่างเข้ามานะคะแล้วจนกระทั่งเข้ามาด้านในเนี่ย
ใช่ ใช่
คลิปที่ถ่ายได้ก็คือมีพี่ที่เขาอยู่ในรถแล้วตะโกนให้คนลงไปช่วยแล้วน้องเขาทำเป็นไรเดอร์ด้วยนะคะ
เหตุการณ์นี้น้องบาสเนี่ยนะฮะเมื่อวานเนี่ยรักษาการนายกรัฐมนตรีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนี่คุณไหนแน่คุณผู้ชมดู
วิดีโอคอลเหรอคะ
พลเอกประวิตรเขาวิดีโอคอลไปให้กำลังใจนายอัตชัยอาจอุดมหรือว่าน้องบาสฮะวัย 19 ปีฮีโร่ที่เสี่ยงชีวิตไปช่วยน้องผู้ชายเนี่ย พลเอกประวิตรบอกว่ายังไงพลเอกประวิตรบอกว่าเขาโทรมาหาและอยากจะขอบคุณในฐานะตัวแทนคนไทยทั้งประเทศที่น้องบาสเนี่ยได้ช่วยชีวิตของน้อง ผู้ชายเอาไว้เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับทั้งคนไทยทั้งประเทศ
อ๋อน้อง ค่ะ
แล้วก็ขอให้น้องบาสเนี่ยหายไวๆกลับไปเรียนหนังสือแล้วก็ขอให้น้องบาสเนี่ยโชคดีด้วยตอนนี้น้องบาสก็อยู่ในระหว่างการพักรักษาตัวนะครับซึ่งเมื่อวานนี้เองเนี่ยก็มีคุณสยามสิริมงคลผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีเป็นตัวแทนของพลเอกประวิตรมามอบกระเช้าผลไม้นะครับแล้วก็มอบเงินค่าโทรศัพท์ที่พลเอกประวิตรเนี่ยมอบให้กับน้องบาสมามอบให้น้องด้วยเป็นตัวแทนมามอบให้ด้วยเนี่ยนะฮะ
อ๋อนะคะแต่ก่อนหน้านี้เมื่อวานนี้เหมือนท่านผู้ว่าของอุดรเองก็เดินทางมาให้กำลังใจแล้วก็เหมือนว่าจะ
นะฮะ ก็มาเยี่ยมแล้วรอบนึงแต่ว่าเมื่อวานเนี่ย
ควักเงินส่วนตัวไปให้แล้วรอบนึงเนาะ
ใช่แต่นี่พลเอกประวิตรบอกว่าสงสัยจะไม่พอ
นะคะแต่ว่า
ก็เลยเดี๋ยวจะเพิ่มเติมให้เดี๋ยวจะเพิ่มเติมให้นะ
<laughs> นะคะ
คือถ้าได้จากท่านผู้ว่าซื้อมือถือแล้วตรงนี้ก็เอาไว้เป็น
เป็นทุนการศึกษา
ค่าเล่าเรียนแล้วกันเป็นทุนการศึกษาแล้วกัน
ค่ะ
นอกจากนั้นก็นำกระเช้าผลไม้เนี่ยไปเยี่ยมนักเรียนที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ครั้งนี้อีก4คนด้วยนะครับ
ค่ะคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะเป็นเหตุการณ์เล็กๆจากน้ำใจที่ยิ่งใหญ่ของน้องทั้งคู่นะคะแล้วก็รวมไปถึงสาวหล่อด้วยเนี่ยจริงๆแล้วผู้ใหญ่ในบ้านเราก็ได้ติดตามนะแล้วก็ส่งมาชื่นชมแบบนี้นะคะก็ขอให้น้องหายไวๆด้วยเพราะว่าน้องก็ยังอยู่ที่โรงพยาบาลอยู่เหมือนกัน
ใช่